สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทางนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรคนดัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้เราพามาชมรถ สิบ ล้อตู้แห้ง สิบ บานนะครับ เก็บงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมยางใหม่ สิบ เส้น สำหรับตัวรถนะครับ HINO VICTOR สองร้อยหกสิบ แรงนะครับจดทะเบียนปี หกสอง ตู้ใหม่ยางใหม่ สิบ เส้น รถ restore ใหม่ทั้งภายในภายนอกนะครับ ระบบเบรกนะครับเช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนซีลล้อ เปลี่ยนลูกปืนล้อ เปลี่ยนเบรกเรียบร้อยหมดแล้ว เช็คเบรกเรียบร้อยทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตู้นะครับสำหรับตัวตู้นะครับ ความยาววัดในนะครับ เจ็ดจุดหก กว้าง สองจุดห้า สูง สองจุดหก นะครับ ใส่พาเลทคู่ได้สบายๆนะครับ สามารถชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ พิกัดนะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีบนแมปนะครับ แล้วกดนำทางมาได้เลยสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ สายด่วน ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า บ้านเขียวหรือ Line แอด ไอ ดี นะครับ มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ขอรูปขอรายละเอียด ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้ หรือจะมาชมรถคันจริงที่ร้านนะครับ แวะมาได้ทุกวันนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดสำหรับช่องทางติดต่อนะครับ จดไม่ทันสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ อยู่เขียวๆด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีจัดได้เกือบเต็ม เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับเครื่องดีมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักถามได้ทุกช่องทาง หารถบรรทุกใช้งานนะครับ แวะมาที่ร้านได้ทุกวัน รถบรรทุกทุกแบบทุกตัวถัง ใช้ตัวถังแบบไหน แวะเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ ต้องการเป็นคอก เป็นกระบะ หรือเป็นพื้นเรียบนะครับ แวะเข้ามาพูดคุยได้ ต้องการตัวถังแบบไหนนะครับ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ทางร้านมีไฟแนนซ์พร้อมบริการนะครับ และยังมีฝากประกอบการนะครับ สนใจรถบรรทุกพร้อมฝากประกอบการสามารถแวะคุยได้เลย ร้านเปิดทุกวันมาได้ทุกวันนะครับ เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิด สนใจรถบรรทุกอย่าลืมนึกถึงเรานะครับ รถบรรทุกดีๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ